สวัสดีครับ พบกับพวกเรารำวงร่วมสมัยตลกตลกกระรอกเชิญยิ้มครับ พอสร้างเหมาเติมเหล้าอีกหนึ่งแบน
ชาชาชา
แล้วเดินแอนออกไปกลางทุ่งนา พบเจ้าเขียดสายกระโปรงไปมาในจังหวะสามชาดูแล้วน่าสุขใจ เลยโดดเข้าร้องเพลงรำวง เจ้าหอยโข่งคล้องพวงมาลัย เจ้าอึ่งอ่างนางหัวเราะชอบใจเจ้าคางคกมันไส้เลยโดดลงไปเต้นโสด พบกับโจสายันแก๊สโซฮอล์91
โอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งลายชายร้อนหยอกย้อนกันปีปน จึงปอกหลอกลวงการเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมาลักเราสุขสำราญโอ้เราจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำทำลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอตายแสงเดือน นกวนิดา ชาชาชา
ไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเพ้อนอนหลับจนย่องมาจับมาจุบมากอด หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืนและลุกขึ้นยืนหวังจะยิงให้จอด พอหนูจะยิงจอนกับวิ่งเข้ามากอดและจูบหนูดังฟอดและหลบลงหลังเรือนไป พบกับพี่จาหลุยค่ะ
ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อชันธนาที่เคยสบตา เป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใด ไม่ถูกหัวใจหรือไม่ชื่นช่ำขอจงยกโทษถ้อยคำที่ผมเพลียงพล้ำบอกรักคุณมา ป้องเหน่งเชิญยิ้ม
บ้านน้องอยู่ฝั่งกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮือมาซีขามของมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งกันโน้นไกลโพ้นพี่ก็ไฟฟันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
อีแม่เอ่ยอีแม่จะรู้หรือเปล่า
หมดรอบครับ หมดรอบครับหมดรอบ รอบต่อไปครับรอบต่อไป
เรามีเลิกสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
หยุด
ยังไม่ได้
ค่ะ
ทำไมอ่ะกำลังสนุกเลย
ร้องเลย ผมยังไม่ได้ร้องเลย
โอ้ยเอางี้เดี๋ยวให้ร้องงั้นสวัสดีก่อนสวัสดี
หมดรอบ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสัดีค่ะทุกท่านนะคะ
บ
จะร้องทำไม
โอ้โห เพราะว่า
เอ้า
ชื่อเพลงอะไร
อีแมะ
อีแม่
แล้วเมื่อกี้อีแม่ได้ยัง
อีแม่
นั่นแหละแค่นี้พอแล้ว
อ้าว
แต่รำวงมันมีหมดรอบครับ
เดี๋ยว เอางี้วันนี้คงไม่ได้มาร้องเพลงกันอย่างเดียวแน่ๆเพราะว่าจัดเต็มกันขนาดนี้แล้วแล้วก็นำโดยนายกสมาคมตลกศิลปินตลกแห่งประเทศไทยด้วย
แน่นอน
ครับครับ
เอาอย่างนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักกันสักนิดนึง
จ้ะ
แนะนำจากคนกางเกงแดงก่อน
สวัสดีครับ ผมก็ลอกเชิญยิ้มชื่อจริงชื่อนัทกันเจริญเรียนจบอนุปริญญาวิทยาลัยครูจักรเกษมพ่อชื่อวิชัยเกษม
โอ้ พอ
เยอะไปนะฮะ
ชื่อก็พอ สวัสดีครับผมโจ้สายันสวัสดีนานๆครับ
อะไร
นวลสวัสดีครับผมปองเหน่งเชิญยิ้มครับ
ไม่รู้จักเลย
ราชยิ้มครับ
ผมหลุยเชิญยิ้มครับ
เฮ้ย
ดิฉันนกวนิดาหรือว่านกเชิญยิ้มค่ะ
ดิฉันมาดามดันเชิญมายิ้มเชิญมายิ้มค่ะ
มาดาม
เอาด้วยเนี่ย
มาดามดันด้วย
มาดาม
เล่นนะเขาด้วยเอาเขาด้วย
แล้วทีมนี้คือทีมอะไรคะ
ทางนั้นไม่ต้องสนใจครับเขาเป็นตลกเป็ดตลกไก่
โอ้ย
นั่นตลกเป็ดตลกไก่แล้วพวกเรา
ตลกหมูตลกหมา ขอบคุณมากครับ
ร้อยกว่ารายการ
แย่เขาเอง
ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยเป็นทั้งแดนเซอร์นะคะขอบคุณมากเลยค่ะที่มาสร้างสีสันนะคะเอาล่ะเราคุยกันพอหอมปากหอมคอนั่นหมดเวลากลับ
พี่เอา
ขอคุย
อยู่ใกล้พี่ดีกว่าไม่ให้ไปไหนแล้ว
เอาไอ้นี่ออกไปเอาไอ้นี่ออกไป
เฮ้ยไปไหนแล้วอย่าไปใกล้กับพี่เขามาก
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนทางบ้านดูคิดว่าศาลตายาย
ห่างๆกันหน่อยห่าง
พี่ตัวแรกไหนบอกคนที่พูดจาดีรู้เรื่อง
นี่แหละชุดนี้ดีที่สุดแล้ว
คุยตรงนั้นหอมปากหอมคอพอพี่ถั่วแระไปดูเหม็นปากเหม็นคอ
เป็นมุกจริงๆแล้วพี่เขาไม่ได้
กั้นหายใจไว้ก่อนคุยกัน
ปีนี้มีโปรเจกต์พิเศษเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะการนำมาร้องเพลงอย่างเงี้ยมันคืออะไรคะพี่ถั่วแระ
มันคือกิจกรรมที่พวกเราจะต้องหารายได้เข้าสมาคมนะครับว่าเรามีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาคมจริงๆอย่างน้อยเกิดแก่เจ็บตายนะแล้วก็อย่างน้อยเราจะต้องดูแล ตลกเล็กๆที่ยังด้อยโอกาสที่จะได้สู่ทีวีบ้างหรือไปเล่นที่ไหนบ้างเพราะตอนนี้เศรษฐกิจมันตกสะเก็ดจริงๆเราก็เลยต้องหาเม็ดเงินที่มาเยียวยากัน
ค่ะ
ถามนายกนิดนึงมีสมาชิกที่จดทะเบียนเป็น
ครับ ครับ
อยู่ในสมาคมเราสักกี่คนคะ
ตอนนี้ที่ลงทะเบียนไว้ก็ประมาณ100กว่าครับ180 ได้
100 กว่า
ตายไป200
ก็เป็นเรื่องเป็นราว
ประมาณนั้นครับ
ที่
แล้วก็ยังมีที่ตลกไม่ได้เป็นสมาชิกอีกก็ประมาณ 200-300 คน
เยอะครับเยอะเยอะ
พูดถึงโครงการใหญ่ยักษ์ที่ว่านั่นคือรำวงร่วมสมัยตลกนะคะมีทั้งหมดกี่เพลงนะคะ
16 เพลงครับ
เพลงใหม่16เพลงเพลงเก่าอีก2เพลงครับเป็นเพลงของสมาคมเราเอง
อ๋อลิขสิทธิ์อะไรถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องฮะ
ซื้อมาถูกต้อง
ที่ไหนก็ฟ้องที่นั่นแหละครับ
ซื้อแล้ว
แล้วมีทั้งซีดีและVCD ด้วย
แล้วไปจำหน่ายที่ไหนเนี่ยเรา
นี่คาราโอเกะด้วยนะครับท่านเปิดเนี่ย
ไม่วางขาย
ไม่วางขายครับ
เราจะให้เฉพาะศิลปินเท่านั้นเองนะครับสมาชิกเท่านั้นเองที่ไปจัดจำหน่าย
บางท่านถามว่าแพงไหม
เท่าไหร่ครับ
100 บาท
ติดต่อผ่านรายการในช่วงนี้ 10 นาทีนี้นะครับ
ครับ
ถ้า 2 แผ่นเราเหลือ 200 บาทเท่านั้นเองครับ
ก็เท่าเดิมแหละแหม พูดไปทะลึ่ง
คือไม่ได้ขายซีดีอย่างเดียวถ้ามีงานโชว์เราติดต่อได้ไหม
ก็ติดต่อที่ 08981มีเบอร์เดียวเนี่ยฮะจะต่อซีดีอะไรก็เบอร์นี้นะครับ
อ๋อรับงานแสดงด้วย
ตอนนี้เรารับสมัครอะไรนะ
ตอนนี้เรากำลังเปิดรับสมัครเจ้าภาพนะฮะ
ครับผม
เจ้าภาพที่จะหางานพวกเรานะครับเพราะว่าพูดกันง่ายๆว่าถึงนู่นสงกรานต์ปีหน้ายังไม่มีงาน เราเปิดรับสมัครเจ้าภาพ
แต่เราพูดถึงความพร้อมของเราสิครับของเราไฟแสงเสียงสีทุกอย่างนะครับ
วัดหมด
มีทุกอย่างแม้กระทั่งนักเต้นบางทีเต้นแล้วเหนื่อยเรามีหมอนวดแผนโบราณ
จะบ้าเลยจะเป็นนักร้อง
เอาเหรอ
จริงๆแล้วสถานการณ์ตลกบ้านเราเนี่ยพอหมดยุคคาเฟ่ก็ถ้าใครมีโอกาสก็อยู่หน้าจออย่างพวกพี่ๆท่านทุกท่านที่อยู่ตรงนี้แต่คนที่ไม่มีโอกาสก็ไปทำอาชีพเสริมไปทำอาชีพตัวเองไป
ใช่
ตกงานก็เยอะ
ใช่ครับ
ทำมาหากินอย่างอื่นที่บางทีมันก็ไม่รุ่งเรือง
ใช่
เราก็อยากจะช่วย
แต่ก็อยากจะช่วย
ใช่ไหมคะแล้วจริงๆชีวิตตลกเนี่ยอยากให้พูดนิดนึง
ครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านหรือว่าตลกทุกท่านนะครับที่เป็นศิลปินเนี่ยเข้ามาในสมาคมนะครับมาเป็นสมาชิกกันมาช่วยกันก่อสร้างอย่าให้วงการตลกนั้นสูญหายไปจากประเทศไทยเลย
วันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน
ขอบคุณครับ
แต่ว่าขออีกเพลงนึงเถอะไหนๆ
อีกเพลงนึงเหรอ
ได้ไหม
พร้อมไหมเนี่ยพวกเราพร้อมไหม มา
เปิดมิวสิก
บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโนนบ้านพี่อยู่ ฝั่งกันนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที คือมาสีข้ามคลองมารักกันรักกัน
ถึงน้องอยู่ฝั่งกโนนไกลพ้นและพี่ก็ใฝ่ฝัน พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจและทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เฮ้ยเฮ้ย ทนพี่ทนพี่ทนไว้น้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล รักมันปักรักพี่ว่ายข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดี
น้องอยู่ฝั่งกโนนบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ แม้ถ้าน้องเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักทีคือมาสีข้ามคลองมารักกันรักกัน รักข้ามคลอง